ละโงกเหลืองจ้า พอแล้วค่ะ ตามหาเห็ดกอจ้ามื้อนี้จ้า สวยๆ เลยจ้า เพิ่งย่างเข้ามาพ้อหมู่หนึ่งจ้า น้องเป็นคนได้เด้อ <laughs> หาเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะจ้าเด้อ มื้อนี้มาตามล่าหาเห็ดกอจ้า มาพ้อแล้ว นี่บ่แม่นเห็ดกอใหญ่เด้ ดอกบางๆ จ้ะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ไปเลยจ้า ปวกกินหมดแล้ว บ่เอาดอก ดอกหนึ่งจ้ะ พอแล้วจ้า เห็ดกอใหญ่ ใหญ่มาก มาเก็บแม่หนู เห็ดปวก มาเก็บแม่หนู
โอ้ย เสียดายอันนี้ เดี๋ยวจะขา ขาก็เอาเหรอ
เอาน้ำมาไว้กินไว้
เห็ดปวก เห็ดปวก
ทำไมมันดำจังอะ
บ่แม่นเอาเห็ดปวกคือไอ้ตาบ้านติ
โอ้ มันได้ขามันอยู่จริง
โอ้ เอ้า กินขามันนี่ เก็บ เก็บตัว เก็บเลยเนี่ย
แต่ว่าเรามันขึ้นมาขาว หนูเก็บบ่ค่อยเป็นดอก โอ้ มันได้ขายังดี จริงๆ
มันดึงบ่ขึ้นวะ มันต้องมีดจิ้ม
จิ้มเอา <laughs> เก็บบ่เป็นดอก
เก็บสละ
สละบ่ ก็จังบ่คือเห็ดปวกนั่นแหละ
เห็ดปวกอิหยังบุ
มันบ่เป็นเหลี่ยมๆนะ เป็นบางๆ
พ้อเห็ดปวกหมู่เดียวก็เก็บซอยกัน เห็ดเผิ้งอะ
เห็ดเผิ้งอีพ่อว่าเอาแต่ เอาไปยังเห็ดเผิ้งดอกนั้น เอาใส่ตานำกันสิบ่มุนเอาเนาะ
อันหนู
โอ้ย ดอกใหญ่ละ
โอ้ อยู่ไสอะ
ดอกใหญ่ เขาก็บ่เป็นหมู่นะ แต่ว่าก็ค่อยเก็บ
เห็ดปวกที่มันเกิดอยู่อันนั้นรถอีแม่ตัวนี้ เอาเก็บเอาเนี่ย เราให้แล้วเนี่ย
คือดีแท้วะ คือว่าจักบาทอะนะ
100 กว่าบาท กะต่าผู้พ่อเด่น มาด มาแป๊บเดียวเบิ่ง ไอ้กอเพิ่นน่ะ อื้อ อ่อนซ้อนเนาะ ไปจ้า ไปลุ้นไปหานำกันจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ย จะเตะเห็ดกอ เอาตีนเขี่ยจั่งใดเตะเห็ดกอเบิ่งดอกนี้ ว้าว บ่าวตาไปได้ไสวะ
ให้ก็ย่างวนอยู่นี่ ให้ก็ได้อยู่นำหมู่
จุ่มเห็ดกอจ้า ย่างมาตั้งไกล เห็ดเผิ้งนกยูงจ้า ดอกบักใหญ่เลย เห็ดหน้าแลจ้า โอ้ย เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง เปื่อยเบิด พอแล้วจ้า จี่เห็ดกอ ดอกบานเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว สากมาเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ถืกเพิ่นว่า เป็นย้อนพวกเจ้านี่แหละ ถ่ายวิดีโอ คนได้แห่มาอยู่นั่นน่ะ ว่าซั่น เห็ดกอดอกหนึ่งจ้า พี่น้องจ๋า สิมาเว้าดราม่าต่อเด้อจ้ะ จ่ม จั่งใดเห็นจ๋าถือกล้องโทรศัพท์ จ่มแหมจ้ะ คนนั่น คือสิแม่นบ้านนี้ละมั้ง เป็นย้อนเจ้านี่ล่ะ ว่าซั่น เป็นย้อนพวกเจ้านี่ล่ะ ถ่ายวิดีโอเฮ็ดให้พี่น้องมาเต็มโคก เฮ็ดให้คนมาเต็มโคกเต็มป่า จ๋าก็เลยว่า โอ้ย หัวก็มา ครั้งแรกเนี่ย จ๋าก็เลยว่าจั่งซี้ บ่แม่นดอก พะนะ เป็นย้อนพวกเจ้านี่ละ ซั่นว่า จ๋าเลยว่า เอ้า เห็ดมันคือบ่มี พี่น้องใส่สิมาเต็มโคก จ๋าเลยว่า ย่างจ่มแปดแปดไป ผู้ชายหยังมาปากดีแท้พี่น้อง จ่มไป เห็ดก็บ่มี ไปโน่นนั่นก็บ่มี ก็เห็ดมันบ่มีเนาะ แต่มันเกี่ยวหยังกันกับพวกเฮ็ดคลิปเฮ็ดยูทูบซั้นเดะเดี๋ยวนี้ ย่างขึ้นมอมาเมื่อยๆ มาได้ยินเสียงพ่อใหญ่นี่จ่มให้ สูนขึ้นฮึบๆ แต่ก็อดเอาดอกหวา บ่ปาก บ่เว้าต่อ จั่งใดล่ะมาว่าเฮาบ่ดี ว่าติดตามเฮาแค่ 20 กว่าคนหนึ่ง สิมาว่าเป็นญ้อนเฮา แต่เฮาก็มานำวิดีโอเพิ่นแหม มาเฮ็ดส่ำนี้ก็ถืกว่าเนาะซั้นเนาะ เฮาก็มาครั้งแรก อัดคลิปครั้งแรกก็เจอจ่มเลยจ้า พี่น้องเอ้ย จ่มไว้ส่ำนี้ล่ะ ไปหาเห็ดต่อก่อน เมื่อกี้เก็บได้ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเถาๆ เนาะ เอาคือเก่าจ้ะ จ่มแล้วก็หมาน หมานคือพ่อใหญ่นั่นว่าเด้อ ไปจ้า หาต่อจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้า แก่แล้วก็เอา เมื่อนั้นมาก็บ่เห็น เห็ดนกยูงดอกเดียวโคโมเด้อจ้า ซังพ่อใหญ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ จ้างเฮามาถ่ายวิดีโอซื่อๆ แหม แทนที่สิสนับสนุนกันหาเงิน สวยๆ เลยจ้ะ จ่มให้เฮาบัดนี้แหม บ่ใช่ดอก ไปค่ะ ไปลุ้นไปต่อนำกันอีก พอแล้วจ้า ดอกหนึ่งสวยๆ เลยจ้ะ ตั้งโตดโหมดหยังผู้เดียวจั่งซี้ คือบ่มีหมู่แน่น้อ ตูมงามๆ เลยจ้า น้ำอย่างใสเลยพี่น้องจ้า เห็ดเผิ้งจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดถ่านช้างจ้า มีดอกเดียวเนาะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ ใหญ่กว่าหมู่ มาพ้อสองดอกจ้ะพี่น้อง <coughs> สวยๆ เลยจ้า เอาดอกนั้นเหยียบติ
เนี่ย บอกมันอยู่ใต้กอหญ้านะ
โอ้ พี่น้อง บ่าวต้าได้สิเต็มตาแล้ว หวานนะ น่ะ นี่ตาบ่าวต้า บ่าวต้าเป็นคนพ้อ ข้างใดอีกดอกหนึ่ง อู้ ดอกนี้คืองามแท้ ยังสวยเลย อู้ จ้า พุ้นน่ะ อุ้ย บ่าวต้าแม่คือหมานแท้วะ ไปจ้ะพี่น้องจ้า เฮาบ่ฮู้โคก เฮาก็ไปแบบซุ่มๆ เดาๆ ละ เอา อ้ายจะไปหลงวางมีดไว้ไสวะ
เห็ดถ่าน
เออ คือสิแม่นอยู่หม่องเห็ดถ่านวะ โอ้ย เห็ดนกยูงจ้า ได้เห็ดถ่านถิ่มมีดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ออกไปพุ้นละจะไปเอา เอาละจ้ะพี่น้องจ้า จ้าก็สิกลับแล้ว บ่าวต้าได้เกือบเต็มตาจ้ะ มันจะได้น้อยเดียว <laughs> ได้แกงอยู่ สิหาออกไปแน่ละจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จ้านำแน่เด้อ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้จ้านำแน่จ้า ก็สิได้มาถ่ายคลิปเดียวคลิปนี้ล่ะจ้ะ โคกนี่เพิ่นแพง เพิ่นบ่อยากให้ถ่าย เพิ่นจ่ม เพิ่นว่าพี่น้องมานำ FC มานำอันยูทูบ มานำคลิป จ้ะก็สิไปโคกใหม่ละจ้ะ ขี้ถี่หลายคนบ้านเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ